สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อย่าเพิ่งมองไกล ศึกเลือกตั้งชิงตั๋วเป็นรัฐบาลย่อมมีฝ่ายแพ้มีฝ่ายชนะ และมีฝ่ายรอเสียบเป็นธรรมดา แต่ควันหลงการเลือกตั้งทำให้เกิดจิตฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา โดยเฉพาะช่วงที่รอกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งสสเขต และสสบัญชีรายชื่ออย่างเป็นทางการ ถือว่าผลการเลือกตั้งยังไม่สะเด็ดน้ำ 100% แต่หลายคนมองข้ามช็อตไปถึงการจับขั้วตั้งรัฐบาล มองไปไกลถึงรัฐบาลใหม่จะอยู่ครบเทอมหรือไม่ครบเทอม หลายคนกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เกิดการปฏิวัติโค่นรัฐบาลเหมือนอีรอบเดิม เราไม่เชื่อว่าจะมีใครคิดสั้นก่อนการปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย เพราะอะไรไม่ต้องสาธยายให้ยาวยืด ข้อสำคัญพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.ประกาศยืนยันจะไม่เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างแน่นอน ขอให้ลบคำว่าปฏิวัติออกจากพจนานุกรมกองทัพได้เลยผบ.ทบ.มั่นใจว่าการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยต้องเดินหน้าต่อไป เราจะไม่เดินถอยหลังลงคลองอย่างที่ผ่านมา ปัญหาอยู่ที่ผบ.ทบ.คนนี้เหลืออายุราชการอีกเพียง 4 เดือน ใครจะเป็นผบ.ทบ.คนใหม่ก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นตา แต่เอาเถอะ ไม่ว่าผบ.ทบ.คนไหน คนใหม่จะเป็นใคร เราเชื่อว่าจากนี้ไปจะไม่มีใครเอารถถังออกมายึดอำนาจ รัฐบาลจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่การโค่นล้มคู่แข่งเพื่อชิงอำนาจทางการเมือง ยังซุ่มซ่อนรอจังหวะ เหมือนเสือโคร่งจ้องงาบหมูป่าเขี้ยวตัน สิ่งที่พรรคการเมืองที่กำลังจับขั้วตั้งรัฐบาลพึงระวัง คือระวังกกต.เพราะกกต.มีอำนาจแจกใบส้มใบเหลืองใบแดงใบดำ ซึ่งจะส่งผลให้จำนวนสสแต่ละพรรคเพิ่มขึ้นหรือลดลง ยิ่งกว่านั้น อย่าทำอะไรที่อาจสร้างเงื่อนไขให้กกต.ชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเช็คบิล อาจโดนยุบพรรคยกเข่ง เหมือนพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน พรรคไทยรักษาชาติ และพรรคอนาคตใหม่ คณะกรรมการบริหารพรรคทุกคนต้องโดนตัดสิทธิทางการเมือง 10 ปี การยุบพรรคจะส่งผลให้เกิดงูเห่าแตกรัง และทำให้งูเห่าย้ายพรรคกันเตลิดเปิดเปิง เพราะฉะนั้นพรรคที่มีแนวโน้มจะเป็นรัฐบาลอย่าทำอะไรบุ่มบาม ที่เข้าง่ามให้โดนยุบพรรคทุกกรณี อย่าทำให้ลมบ้าหมูกลายเป็นพายุไซโคลนเชียวนะโยม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ